สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่ Relo หัวหินนะครับ ก็จะมารีวิวห้องพักแบบวิลล่านะครับ แบบเร็วๆกันนะครับ
ครับ ตอนนี้เราพามาสำรวจห้องพัก ของ Relo ที่เราได้นะครับ ก็จะเป็นห้องวิลล่า ห้อง หนึ่งศูนย์สาม นะครับ ห้องวิลล่าเนี่ยก็จะมี แบบไม่กี่ห้องเนาะประมาณ ห้า ห้องได้นะครับ ที่เหลือก็จะแบบเป็นตึกที่เราเดินมาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เขาพนักงานก็จะให้กุญแจเรามาพร้อมกับคีย์การ์ดเนาะ ห้องวิลล่าก็จะแบบสามารถลงสระได้เลย นี่เราก็แตะเข้าไป อย่างนี้นะครับ นี่ แบบนี้เลย บรรยากาศดีมากสุดๆ แล้วก็วันนี้แดดดีมากด้วยอะครับ แล้วก็เนี่ยมันจะมีสองชั้นนะ แต่จริงๆแล้วเตียงนอนแล้วก็พวกอ่างอาจจะอยู่ชั้นหนึ่ง สามารถลงสระตรงนี้ได้เลย ส่วนด้านบนเนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบ นอนดูดาวด้านบนนอนอาบแดดอะไรอย่างนี้ นี่ทางเข้าที่ เราพาทุกคนเข้ามาเมื่อกี้ ตรงนี้ก็แบบเหมือนกับว่าตากผ้าเนาะ แล้วก็เป็นที่นั่ง นี่ อันนี้เป็นทางลงสระของห้องเรานะ แล้วก็เป็นสระ โหแบบ ท้องฟ้าสีดีมากอะ่ะ นี่ อันนี้ก็คือทางเข้าก็จะเป็นกุญแจเราสามารถไข อันนี้เราเปิดไว้ละ พรึบ โห ก็จะเป็นเตียงคิงแบบนี้ แล้วก็ด้านในสุดเราเห็นอ่างไกลๆเนาะ ห้องค่อนข้างกว้างใช้ได้เลยอะ เรามาดูด้านซ้ายเราก่อนเนาะ ด้านซ้ายของเราตรงนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนโซนรับแขกนั่งเพื่อสำหรับชมวิว นี่ก็คือส่วนที่บอกเมื่อกี้ นี่เป็นสระพูลวิลล่านะ เป็นแบบ สามารถว่ายน้ำตรงนี้ได้เลย แล้วตรงนู้นก็เป็นสระใหญ่ของโรงแรมอีก ติดกับทะเลเลยนะ นี่ แล้วก็เตียง แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบทีวี ต่างๆ ด้านซ้ายตรงนี้ก็เป็นแบบแก้วไวน์ มินิบาร์ตรงนี้กินได้หมดเลยนะ ขนมน้ำค่อยน้ำเราทั้งหมดสามขวดด้วยกัน อยู่ใน ตู้เย็นอีกหนึ่งขวดอ้อหนึ่งสอง แล้วก็บนขวดหนึ่งเป็นสามขวด แล้วก็พวกโค้กอะไรพวกนี้ก็กินได้หมด เพราะว่าเป็นมินิบาร์ที่พนักงานแบบว่ากินฟรีนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของ มีตู้เซฟ นี่มีผ้าสำหรับ ลงเล่นน้ำในสระ มี ไดร์เป่าผม แล้วก็เสื้อคลุมอาบน้ำ มีร่ม มี รองเท้าเดินชายหาดต่างๆ มีครบเลย แล้วก็ส่วนตรงนี้นะ เป็นโต๊ะทำงาน มีโคมไฟให้ แล้วก็เป็น welcome drink เราด้วยนะ เป็นผลไม้ ที่ทำที่ที่ที่ทำงานใหญ่มากอะโต๊ะแบบ โต๊ะใหญ่อะอืม ตกแต่งแบบสีฟ้าขาวนะแบบ ดูสวยมาก ห้องน้ำใหญ่มาก อลังการ เป็นอ่างแช่ตัวตรงนี้ มีอ่างแช่ตัวตรงนี้สำหรับคนที่ชอบอ่าง แล้วก็ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นแบบเปิดกระจกใสสามารถ นอนชมวิวได้ แต่ว่าเนี่ยถ้าแบบมีคนเห็นใช่ไหมเราก็สามารถปิดม่านได้นะ เขาก็จะมีปุ่มสามารถปิดเปิดปิดปุ่มตรงนี้เนาะ เนี่ย พอปิดปั๊บเนี่ยมันก็จะปิดให้เรานะ เพื่อแบบว่าเผื่อคนมองจากข้างบนเนาะ เพื่อความเป็นส่วนตัว หรือถ้าใครที่ชอบแสงธรรมชาติก็สามารถเปิดได้ ตรงนี้ก็แยกส่วนเปียกส่วนแห้งหมดเลยเนาะ ตรงนี้ก็คือ tower อาบน้ำเนาะ อันนี้ก็จะเป็นห้องส้วมนะครับ นี่ อุปกรณ์ต่างๆเนาะ ครบ มีทุกอย่างเลย หมวกคลุมอาบน้ำหวี ครีม ทุกอย่าง แล้วก็พวกผ้าขนหนูต่างๆก็อยู่ด้านล่างนี้ ตามมาตรฐานโรงแรมทั่วไป แต่เป็นห้องที่กว้างแล้วก็แบบ ค่อนข้างสบายตา ถือว่าแบบสบายตามากเลยแหละ สวยมาก เดี๋ยวเราพาทุกคนขึ้นไปด้านบนดีกว่า มันสามารถขึ้นไปด้านบนได้เนาะ ที่แบบว่า ไปชมวิวอะ เดี๋ยวเราพาทุกคนไปชมวิว แดดดีมากจริงๆ ถ่ายรูปสวยมาก นี่มันก็จะเป็นบันไดขึ้นไปแบบนี้ วิลล่าทุกห้องก็จะมีเป็นด่านฟ้าชั้นสอง แบบนี้นะ เห็นไหม เห็นทะเลไหม แบบ อืม ดีมาก แล้วก็อันนี้สำหรับคนที่แบบ จองห้องดีลักซ์หรือว่า superior ต่างๆนะ ก็จะอยู่บนตึกตรงนู้นนะ ก็แต่ว่าสามารถมองเห็นวิวทะเลได้เหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นฟิตเนส แล้วก็เดินมาเป็นทางเชื่อมมาตรงนี้ได้ ส่วนด้านล่างที่ก่อนเข้าห้องเราอ่ะ มันก็คือห้องทานอาหารเช้า นี่ แต่ตอนนี้ยังร้อนอยู่เนาะ เรายังไม่อาบแดดตอนนี้ ตรงนี้สระหน้าห้องเราที่ให้ดูเมื่อกี้ แล้วก็มีสระใหญ่ที่อยู่ด้านหน้าอีกทีหนึ่งที่สามารถเล่นน้ำได้ แล้วก็เป็นวิวทะเล สวยมาก เดี๋ยวเราพาไปดูทะเล ด้านหน้ากันดีกว่าครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนนะคะอาหารเช้านะ เดี๋ยวตอนเช้าเนี่ยเราจะมาทานอาหารเช้าที่นี่ ตรงนี้ก็อยู่ติดริมทะเลเลย ทะเลสวยมาก บรรยากาศดีมาก โหเป็นร้านอาหารที่อยู่ติดริมทะเลเลยอะแล้วก็ตรงเนี้ย ที่เราให้ดูเมื่อกี้อะก็จะเป็นสระ ใหญ่ เดี๋ยวเราไปลงกัน เอาจริงๆสระเนี่ยเยอะเหมือนกันนะก็คือมีสระที่อยู่หน้าห้องเนาะสระกลางตรงนี้ที่ลึกไม่ถึงเมตรเนาะแล้วก็ตรงนี้ประมาณเมตรสี่สิบ ก็เป็นแบบว่ายน้ำจริงจังแล้วก็ติดกับทะเลตรงนู้นเฮ้ยบรรยากาศมันดีอะ คือทุกคนที่แบบว่า อยากมาพักก็สามารถมาพักที่นี่ได้เนาะ relo หัวหิน นี่มีสามารถนั่งตรงนี้ได้ด้วย ก็จะเป็นแบบเหมือนชายหาดอยู่ตรงนี้เนาะ สวยอะ อืม ตอนนี้ก็คือ go to beach ก็คือสำหรับใครที่แบบว่า อยากลงไปแบบ ลองเหยียบน้ำทะเลคิดว่าตอนเช้าก็คงสามารถลงไปเดินเล่นได้อะเนาะโน่นชายหาดหัวหินไกลมาก ท้องฟ้าดีมากบรรยากาศดีมาก พามาเดินชายหาดตรงนี้นิดนึงก็จะมีฟูกแบบนี้ให้นั่ง โหแบบดีอ่ะ คือจริงๆใครที่อยากมาพักแล้วแบบว่างบไม่ถึงแบบวิลล่าเนี่ยก็สามารถแบบมาพักห้องแบบเป็นพวก superior deluxe ก็ได้นะเพราะว่าห้องเนี่ยมันก็เห็นทะเลเหมือนกัน เนี่ย คือดีมาก แล้วก็สามารถเล่นน้ำตรงนี้ได้
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศอาหารตอนเย็นนะครับ เป็นริมทะเลที่เราสั่งมาทานนะครับ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ทุกคนช่วยกันติดตามแล้วก็ subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย